โอ้โหแล้วไม่บอกว่า กล้องกลับ
จะให้หัวเราะหรือว่าร้องไห้
ซ้อมซ้อมไว้ก่อนซ้อมมา
ร้องกูโอ้โธ่
อ่าได้
โอ้เพลงนี้ร้องได้จริงๆนะ
เอาโอ้ยดูถูกจังเลยว่า
อ่า จะบ้าแล้วก็ละมัง
ขนาดเมีย นะทุกแทบทุกคืนเลย
เมียเนี่ยนะ
เออ
มึงนี่
แทบทุกคืนเชื่อไหมเนี่ย
โอ้โหเกือบทุกคืนเลยนะ
เกือบทุกคืนเลย
แก่ๆอย่างเงี้ยเกือบทุกคืน
โอ้โห ดูถูกไปแล้ว
โอ้
ที่ว่าเกือบทุกคืนน่ะมันเกือบ
อ๋อมันเกือบ
แต่ยังไม่ทันได้
เกือบทุกคืนไอ้เหี้ย ตัดสอนมาสามวันนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูร้องแมวก่อน
แมว แมว
กลัวไหมนะ
เอ้ยคณะอื่น
มึงนี่ทำเสียงแมวได้เหรอ
เดี๋ยวต่อรอ
ได้ที่
เสียงสัตว์ที่ทำได้ทุกเสียง
รอคณะ
ได้ทุกเสียง
อาเสียงแมวเลย
อ๋อเขาเล่นอยู่อะไรอยู่ อ่า
เออเสียงไก่เสียงไก่ เออ เออ
เอาเสียงหนูเสียงหนู
แล้วเสียงหนู เออ เออเอาเสียงไก่เลยเสียงไก่เสียงไก่ เออเสียงเสียงหนู เออ เออเสียงมด
หมดพ่อ จะจะรู้แต่รู้ตั้งแต่มดเป็นเมนเลยเนี่ยเอาว่าเอาเก่งจริงว่ามด
อ่า
มดมึงทำเสียงมดไม่ได้จริงนี่มึงฟังเสียงมด
มีขา เอาเอาเอา
มึงทำเสียงมดมึงมึงดูกูทำ
เออเอา เอาเอา
แล้วจำไว้บ้างนะ
เออถ้าทำไม่ได้นะกูตีหัวด้วยเดี๋ยวเอาไม้
อ่ะ
เออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเออไอ้ดีไอ้ดีเอาแล้วเอาแล้ว
นี่เสียงมดเสียงมดเออเสียงมด นี่มึงตั้งใจฟังนะ
เอาไปดีออกไป
เดี๋ยว กูยังไม่สัมผัสตรงนี้ว่า
เออ
เวลาตีตรงไหนเจ็บกูต้องลองตีก่อน
ไป
อย่างนี้ไม่เจ็บ
เออถ้ายังไงเจ็บ
เออ
โอ้อย่างนี้พอได้หรือวะ
เออถ้าอย่าง
จะเอาตรงไหน
อย่างนี้อย่างนี้ไม่เจ็บ
อ่า
เฮ้ย
ไม่เจ็บนะ แล้วถ้าอย่างนี้
บอก ลองเองไม่ได้ให้มึงลองด้วย
ไอ้เหี้ยแหวกไป
เอา นี่บอกไว้จะลองเอง
อ๋อลองเอง
เอาเอาเอาลองลองลองอะไรเสียงมด
เสียงมด เสียงมดใช่ไหม
เออ
เออ โอ้ย
มันไม่ใช่แล้ว
มด
เอ้า
มดอะไร
ก็อีมดเมียมึงไง
อ๋อ เออเออเออเอาเอา
ไอ้เหี้ยเข้าใจลำบากนี่เสียงมด
มดก็มด อ๋อเออ
เอาไม่เหนื่อยไหมเอาเรียกเรียกเรียกพี่หมอมาเลย
เฮ้ยแล้วคณะอื่นรอด้วยลักษณะไปต่อไม่ได้
อ่า เอาเพลงไหมเพลงไหมเสียงไม่ไหวแล้วแหบแล้ว
อีเพลงเพลงเพลง
จะเอาหรือจะลองเนี่ย
จะร้อง
เออก็ว่ามาที่โอ้โหจะให้เอาเพลงแค่เอาคนก็แย่แล้วเอาเอาเพลงนะ
เหรอ แล้วเมื่อกลางวันน่ะเมื่อวันถามจริง
เอา
นี่คนนี้คนนี้สุดยอดจริงนะครับเฮีย
เอาอีกแล้วถามอีกแล้ว
แซวแซวแซวเรื่องชุด
ถามอีกแล้ว
อ่า
หน่อยชุดหน่อยทำไมแต่งชุดอย่างนั้นน่ะ
ฮะ
เหมือนงูเหลือม
ตูดมึงนะออกรู้ไหมว่าตูดมึงนะออกเนี่ยเนี่ยตูดออกเนี่ย
เออ
เดี๋ยว หันหลัง หันหลังนี่ไอ้หน้าเหี้ย
ก็เล่นอะไรลามกโอ้โห
ไม่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยอีกรอบหนึ่ง
จบก็เป็ดนะฮะโอ้ย เฮ้ย อายเขา
เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบ
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีก
อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกรอบหนึ่ง
อาจจะเจอเลยรอบ
อ่าอ่าอ่าเอาเดี๋ยวเจอกันอีกรอบ
เดี๋ยวนัดกันอีกแล้วนะให้
โอเค
เอามามาหมอมา
คนดู
อ่า
อ่ามา
ครับก็อันนี้ตัวจริงถึงจริงเลยครับอ่าเฮียรัตสายเปย์ครับอ่าตบัมือหน่อยครับ
คร บ อ่ะ
อ่ะ เอาฟังคุณโอเลี้ยงชนิดเป็นเพลงครับรัก ใต้ต้นกระโดน
ดีครับ ตัวนะ
ครับ ชอบตบมือนะครับไม่ชอบมาตบกระบาลมันนะครับ
โอ้เขาดูเยอะเลย
อ่า
อ่ะรอรักใต้ต้น
ยังอยู่นะพี่ยังอยู่นะ
ยังอยู่อีกเยอะ
วันนี้โอเลี้ยงแอค
อืม